สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับช่องหัวเหม็นเกมเมอร์นะครับก็หลังจากที่ผมหายไปนานนะครับก็วันนี้ จะกลับมาทำคลิปแล้วก็เรามาเริ่มต้นกันด้วยกิจกรรมคริสต์มาสเลยนะครับก็ เดี๋ยวเราจะบอกวิธี แบบไปเมืองหิมะก่อนแล้วกันนะ โอเคครับก็ให้เพื่อนๆนะครับวาร์ปไปที่เมืองอันเดอร์บาลานเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เดินขึ้นมาทางด้านขวานิดนึงนะครับ นี่นะครับจะเจอนี่นะครับซานตาคลอสอยู่ตรงนี้นะครับ กดคุยไปเลยนะครับแล้วก็กดไปที่อันที่2นะครับไปที่ลูตี้นะครับ กดไปเลย <coughs> ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมืองกัน ไปเข้าเมืองกันดีกว่า นี่นะครับเดินขึ้นมาเลย นี่นะครับถึงแล้วเมืองลูตี้ นี่ คนเยอะแยะเลย ไหนดูหน่อยซิว่าที่แรกของอยู่ไหน ตอนนี้ผมยังไม่มีถุงเท้านะคือกิจกรรมนี้นะครับ ตัว monster เนี่ยจะเกิดทุกๆ10นาทีนะที่ผมเห็นนะจากในข้อความนี้นะครับ นี่นะครับจะมี พวกซานต้าโพลิงเกิดใช่ไหมครับ แล้วเราก็ กระจายกันไปตีให้ครบ5ตัวนะครับ พอครบ5ตัวเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วตัวคิตตันมันก็จะเกิดใช่ไหมครับพอคิตตันเกิดเสร็จปุ๊บมันจะ drop เขาเรียกว่าอะไรคล้ายๆเกล็ดหิมะ Snow Flower แล้วเราก็เอามาแลกนะครับ เอามาแลกที่ NPC นะครับนี่นะครับเอามาแลก costume นะครับตรงนี้ได้เลย ก็เดี๋ยวผมจะ ขึ้นพวก costume ต่างๆให้ละกันนะครับว่ามันมีแบบ costume อะไรบ้างเนาะ แต่ว่า costume ที่เราจะใช้กันนั้นก็คือ นี่นะครับ costume อันแรกเลย Santa Hat นะครับก็อยู่ได้7วันนะครับคุณสมบัติดีมากๆ <coughs> คุณสมบัติก็ เดี๋ยวก่อนนะ ผมนึกแป๊บนึง ก็บวกพวก ASPD นะครับ แล้วก็บวกเลือดบวก damage ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับก็เดี๋ยวเรารอ สักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ เราไปหาคิตตันแล้วก็มีอะไร drop ดีกว่าเนาะโอเคครับตอนนี้นะครับตัวคิตตันจะปรากฏแล้วนะครับ ก็ เราก็ต้องไปช่วยเพื่อนๆตีกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า คิตตันจะ drop เยอะขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเราก็ไปช่วยเพื่อนๆหา เรากดยาเร่งก่อนนะ นี่นะครับดูดิจะอยู่ตรงไหนคิตตัน คิตตันปรากฏตัวแล้วไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เอ้ย นี่ครับคิตตันอยู่นี่นะครับนี่นะครับ เราก็เก็บไปนะครับเก็บ เก็บได้ไหมเนี่ย นี่นะครับ เอ้าเราเก็บไม่ได้ซะงั้น เราเก็บไม่ได้ซะงั้นนะครับ เขายังวิ่งหากันอยู่เลยอะ แสดงว่ามีอีกใช่ไหม หรือยังไงอะ คือถ้าเพื่อนๆเห็นคิตตัน drop แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ สามารถนะครับเอาไปแลกที่ NPC ตัวเมื่อกี้ได้เลยนะครับ อันนี้เขายังหากันอยู่เลยใช่ไหม ไหนเอ่ย ไม่มีจริงดิ ไม่ drop แล้วเหรอ เมื่อกี้ที่เราพยายามแย่งเก็บไอตัว ไอ้นั่นอยู่นะครับ เกล็ดหิมะนะ ไม่มีแฮะ หรือว่าหมดแล้วอ่ะ หมดแล้วแน่ๆ ผมว่าหมดแล้วอ่ะ นี่ไง ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แน่เลย ใช่เหรอเมื่อกี้มีคนโยนมานะครับแล้วเราเก็บพอดี ผมว่าหมดแล้วแน่เลยเนี่ย ใช่ไหม ไหนผมลองไปกดดูสิ ว่าคนละตัว NPC อยู่ไหนเนี่ย ใช่ไหมไม่ใช่นี่ ผิดอันนะฮะเมื่อกี้อันที่เขาโยนมา คนเยอะมาก ผมว่าไม่น่ามีแล้วล่ะ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆเห็น ตัวคิตตันแบบเมื่อกี้อีกนะครับเพื่อนๆก็ ตีแบบตีให้ครบเลยนะครับ ตีแบบจนกว่าจะตายนะแล้วก็มาแลกที่ตัวนี้นะครับ NPC Santy นะครับตัวนี้นี่นะครับที่กระโดดกระโดดอยู่นี่นะครับ กดไปเลยครับแล้วเราก็ กดเลือกคอสตูมได้เลยนะครับตามที่เรามี เกล็ดหิมะนะโอเคครับเดี๋ยวส่วนตัวผมเนี่ยก็จะเก็บต่อไป เนาะ ดูแล้วก็น่าจะยากหน่อย โอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับยังไงก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับเอ้ยตรงใต้คลิปเนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้โอเคครับ